แน่นอนพรรคจะต้องไม่ ไม่สร้างวัฒนธรรมที่จะมาปกปิดความผิดของคนในองค์กร จริงๆ กรรมการวินัยก็ดำเนินการได้ ได้ดีมาโดยตลอดนะครับต้องบอกว่าเราก็กำชับมาโดยตลอดแม้ว่าไม่ได้มีมีมี ข่าวปรากฏออกมาเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในทางสาธารณะในปัจจุบันนะครับ กรณีที่ มีหยิบหยิบยกมาพูดถึงนะครับที่ได้รับความสนใจตอนนี้เนี่ย ก็เราดำเนินการมาเดือนกว่าหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่เราปล่อยปละละเลยแต่อย่างใดดังนั้นเนี่ยแต่แน่นอนนะครับ เมื่อสังคมคาดหวัง กับพรรคก้าวไกล สูงนะครับในเรื่องมาตรฐานพฤติกรรมนะครับหรือความความมาตรฐานในการปฏิบัติ ในทางเพศนะครับหรือเรื่องอื่นๆก็แล้วแต่ พรรคก็ต้องก็ต้องน้อมรับคำวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ ต้องปฏิบัติตนให้ ให้สมกับความคาดหวังของประชาชนครับให้ได้นะครับดังนั้นเนี่ย ที่ผ่านมาเราก็ พูดคุยในพรรคเยอะมีการฝึกอบรมเยอะแต่ว่าแน่นอนด้วยความ ความคุ้นเคยนะครับ ในวัฒนธรรมแบบแบบเดิมๆเนี่ยมันก็ยังมีปัญหาอยู่อยู่บ้างในทางสังคมครับแต่เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนพรรคจะต้องไม่ ไม่สร้างวัฒนธรรมที่จะมาปกปิดความผิดของคนในองค์กรด้วยเหตุผลว่ากลัวจะเสียชื่อเสียงนะครับเพราะว่าการปกปิดนะครับ จะยิ่งทำให้ส่งเสริมนะเป็นวัฒนธรรมในการส่งเสริมการกระทำผิดต่อไป ครับส่วนครับและนอกจากนั้นนะครับกระบวนการ ในการ พิจารณาเรื่องเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกระบวนการของคณะกรรมการวินัยหรือกระบวนการในการพิจารณาของคณะกรรมการบริหารพรรคก็ต้องมีประสิทธิภาพตรงไปตรงมาแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับพิจารณา การกระทำผิด นะครับด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็ได้สัดส่วนต่อการกระทำผิด นะครับก็ หลังจากนี้นะครับเราก็จะพัฒนาปรับปรุงกระบวนการภายในพรรคให้ดีมากมากยิ่งขึ้นด้วย
เรื่องยาเสพติดล่าสุดนี้ได้รับการร้องเรียนหรือว่าเข้าคณะกรรมการวินัยหรือยังอะ
เอ่ออันนี้ยังนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะเร่งนะครับ นะครับ ก็จริงๆต้องบอกว่าหลายเรื่องที่บางครั้งไม่ได้มีผู้มาร้องโดยตรงแต่เราทราบเรื่องเราก็จะไปตามคนที่เป็นผู้เสียหายหรือว่าเป็นผู้มีข้อมูลเนี่ยมาร้องกับพรรค
สุดท้ายค่ะ ถ้าได้รับการโปรดเกล้าเป็นผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยมันจะมีการตั้งคณะกรรมการทางจริยธรรมของสภาเองเนี่ยเราจะนำเรื่องนี้เข้าไปเองหรือว่าต้องรอผู้ร้องเข้ามา
เรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องคือถ้าเป็นเรื่องภายในพรรคของบุคลากรภายในพรรคไม่ต้องรอตรงนั้นเลยพรรคสามารถดำเนินการได้อยู่ครับเพราะว่า สุดท้ายโทษสูงสุดของของโทษทางวินัยของพรรคคือขับออกจาก ขับออกจากสมาชิกพรรค
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ